ก็เป็นอุปกรณ์หน้า Control Panel นะครับ หน้า Control Panel เมื่อเราต่อไฟเข้ามานะครับ ไฟ line in ก็จะโชว์ว่าตอนนี้แสดงว่ามีไฟต่อเข้ามาแล้วนะครับ ต่อเข้ามาแล้วนะครับ แต่ถ้าหากฟิวส์ main ขาดตัวนี้ก็ดับเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่หน้า Control Panel เนี่ยก็จะมี Main Power Push Button นะครับ Main Power Push Button เพื่อกดให้ ระบบเริ่มทำงานก็กด Main Power Button ตรงนี้นะคิดที่แสดงว่า Magnetic Relay ดึง แล้วทำให้ไฟจ่ายเข้าระบบ Control แล้วนะครับ ตอนนี้ระบบ Control กำลัง reboot อยู่นะครับ reboot อยู่ นะครับตอนนี้ ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็น ซี ไอ พี Power ถ้าเกิดกรณีที่เราใช้ Automatic ซี ไอ พี ก็จะต้องมาเปิด On Off ตรงนี้ก่อนนะครับ แต่ถ้า Operate ธรรมดาเนี่ยก็เปิดแค่ Main Power กับ Off ที่ Main Power นะครับก็ Off ก็กด Off ไป อันนี้ก็เป็น Recorder นะครับ Recorder นี่ก็จะ มีเอ่ออันนี้บอกเป็นโวลต์เนี่ยเป็นโวลต์เนี่ยเป็นโวลต์ของเซนเซอร์ของหลอด ยู วี เพราะหลอด ยู วี เนี่ยจ่ายไฟออกมาเป็นโวลต์ให้รู้ว่าหลอด ยู วี ติดหรือไม่ติดนะครับ อันนี้คือเราไม่ได้ได้อ่านว่ามันกี่โวลต์เท่าไหร่หรอกเราจะดูว่ามันติดหรือไม่ติด อันนี้ก็เป็นอุณหภูมิของน้ำล่ะ อันนี้ก็เป็น flow rate เป็น ลิตรต่อนาทีนะครับ อันนี้ก็ เวลาจะเริ่ม control เราก็แตะไปที่หน้าจอ หน้าจอก็จะเข้าที่ ระบบ control นะครับ ซึ่งระบบ control เนี่ยเราแบ่งออกเป็น สาม สาม โปรแกรมใหญ่ ๆ นั่นก็คืออันนี้เป็น process process หมายถึงกระบวนการฆ่าเชื้ออะไรพวกนั้น ซี ไอ พี นี่ก็คือเป็นกระบวนการ automatic cleaning system ไอ ซี พี ไอ ซี ไอ พี ซี ไอ พี ก็คือ cleaning in place cleaning in place หมายถึงเป็นการล้างโดยไม่ต้องถอดเครื่องออก ถอดระบบออก Main เอ่อ manual switch เนี่ยคือเป็นสวิตช์ที่กดปุ่มได้อย่างอิสระอยากกดปุ่มไหนก็ปุ่มไป ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็น lamp monitor ก็คือมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ถ้า lamp ไม่ได้เปิดเนี่ยมันก็จะเป็นสีดำอย่างนี้นะครับ แต่ถ้า lamp เปิดมันจะกลายเป็นสีม่วง ส่วนใต้ลงมานี้ก็จะเป็นอายุหลอด เวลาเราเปิดหลอดปุ๊บ มันก็จะนับเวลาไปเรื่อย ตอนนี้เนี่ยใช้ไปแล้ว สิบ ชั่วโมงระหว่างทดสอบนะครับ ทดสอบตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น ตัว ส่วนหน้าจอก็จะมีหน้าจอนี้เรียกว่าหน้าจอ control หน้าจอนี้เรียกว่าหน้าจอ monitor monitor นี้หมายถึงดูรูปของไดแกรมทั้งหมดว่าตัวไหนทำงานตัวไหนไม่ทำงาน อะไรเปิดไม่ปิด เปิดไม่ เปิดระบบท่อหมุนวนยังไงวนรีไซเคิลหรือวนออกไปเป็น Product นะครับ บอก voltage บอก Flow rate หรือ total volume อะไรเหล่านี้เนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหน้า setting เนี่ย หน้า setting เนี่ยมันจะต้องเข้า password ตอนนี้ผมตั้ง password ไว้ที่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด นะครับ แล้วก็กด enter แล้วก็โอเค มันจึงจะมาเข้าหน้า setting ได้ว่า setting นี่เราจะตั้งเวลาการเปิดปิดวาล์วตัวไหนนานเท่าไหร่นะครับ รวมทั้ง reset อายุหลอดด้วย คือกดตรง reset สองที อายุหลอดก็จะเปลี่ยนเป็นศูนย์ เวลาเราเกิดการเปลี่ยนหลอดปุ๊บเราก็ต้องมา reset ว่าอายุหลอดเป็นศูนย์ อันนี้ total volume ถ้าเราจะ reset ก็กด total volume สองครั้ง ก็เป็นศูนย์เพื่อ reset total volume ตรงนี้นะครับ โอเค ออกไป control อันนี้ก็เป็นระบบ <coughs> ควบคุม เดี๋ยวผมจะลองเปิดเอ่อเปิดระบบที่เป็น process ที่เป็น manual ก่อนนะครับ manual พอเปิด manual แล้ว auto start เราไม่ต้องกด เราอยากจะเปิด cooling air ก็เปิด cooling air ตอนนี้ cooling air ทำงานแล้ว cooling air นี้ก็คือทำหน้าที่ระบายความร้อนไม่ให้ใน chamber นั้นร้อนเกินไป เพราะหลอดนั้นมันร้อน เปิดหลอด ยู วี นะครับ เมื่อเปิดหลอด ยู วี นี่เรามาดูด้านนี้จะเห็นได้ว่าหลอด ยู วี กลายเป็นสีม่วงหมด แสดงว่าติดหมดแล้วนะครับ ถ้าหลอด ยู วี ดับสมมตินะครับ ผมปิดจะเป็นสีนี้ ถ้าหลอด ยู วี ติดก็จะเป็นสีนี้นะครับ ซึ่งหลอด ยู วี ติดไม่ติดนี่เราดูที่ recorder ก็ได้นะครับ จะเห็นว่านี่หลอด หนึ่ง หลอด สอง หลอด สาม หลอด สี่ หลอด ห้า หลอด หก ติดแล้ว แต่ถ้าหลอดไม่ติด หลอดดับ อันนี้ผมปิดหลอดแล้ว มันก็จะลงมาเป็นสีน้ำเงิน แต่ถ้าเมื่อไหร่หลอดติดก็กลายเป็นสีม่วง เวลาในการนับจำนวนชั่วโมงทำงานก็จะทำงานนะครับทำงาน ตอนนี้ก็ต้องรอเวลาเพื่อให้หลอด ยู วี นั้น warm แล้วจากนั้นเราก็เปิด feed pump อันนี้ feed pump เริ่มทำงานแล้วนะครับ feed pump เริ่มทำงาน น้ำก็จะ flow เข้าระบบแล้วนะครับ เมื่อ flow เข้านิ่งแล้วเราก็เปิดไฟ Product นะครับ Three-way valve ก็จะเปลี่ยนไปในตำแหน่งที่ Product ก็คือส่งน้ำไปทางถัง Product นะครับถัง Product อันนี้ก็เป็นระบบ ถ้าเราจะหยุดปุ๊บมันจะถามเราก่อน เพราะว่าป้องกันไม่ให้เกิดมือไปโดนแล้วเครื่องดับเลย เพราะว่าคุณจะดับคุณ do you want to stop ถ้าต้องการหยุดไหม ถ้าต้องการหยุดก็กด yes มันก็จะดับนะครับ จะดับ ทีนี้ถ้ากรณีจะ run แบบ auto ก็เปิดเปิด auto นะครับ แล้วก็เกิด auto start คราวนี้เครื่องมันก็จะทำงานตาม sequence ที่เราตั้งไว้ อ่า ตอนนี้ Cooling Air ทำงานนะครับ Cooling Air ทำงาน ไฟ Pilot Lamp นี่ก็จะโชว์ว่า Cooling Air ทำงาน เพื่อไปไอ้ Pilot Lamp นี่ทำหน้าที่เพื่อเป็นดูระยะไกล อันนี้ปั๊มทำงานและ feed pump ทำงาน ทำงานแบบรีไซเคิลอยู่นะครับ แต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งพอ flow มันเสถียรดีแล้วไล่ลมเรียบร้อยแล้ว มันก็ Three-way valve ก็จะ switching ไปทางด้าน Product โดยอัตโนมัตินะครับ โดยอัตโนมัติ อ่า ตอนนี้ได้เวลามันก็ไปทาง Product หลอดไฟก็จะติดครบ สี่ ดวง อันนี้เริ่มเป็น process แล้วเห็นไหม process ก็คือส่งนมเข้าไป ในกรณีที่เราจะปิดเครื่องก็เหมือนกันกดที่ stop มันก็จะถามว่าจะ stop จริงไหมนะครับเพื่อ confirm เพราะไม่งั้นเดี๋ยวใครไปโดนปุ่มเข้าแล้วมันจะก็กดปุ่ม stop yes นะครับ กดปุ่ม stop แล้วจากนั้นมันก็จะค่อยๆ stop มา recycle ปิดปั๊ม ปิดปั๊มเสร็จปิดหลอด ยู วี นะครับ แล้วจากนั้นก็ปิด cooling air นะครับ แล้วก็จะปิดระบบ auto นะครับ auto แต่ถึงสำคัญว่าถ้าเรา run ระบบนี้อยู่เราไปกดปุ่มอื่นเนี่ยจะไม่ฟังก์ชันเลยนะครับ เพราะว่าเราเรา process ที่ที่ตัวนี้นะครับ ส่วนอันนี้เป็น manual switch เนี่ย manual switch นี่คืออยากกดปุ่มไหนก็กดนะครับ เพื่อที่อยากให้เวลาเราเกิดจะต้องซ่อมบำรุงจะ test ดูซิว่าตัวนี้ทำงานหรือไม่เนี่ยก็มากดปุ่มนี้ โดยกด manual switch system ก่อนใช่ไหมครับ manual switch system แต่ละปุ่มกดได้อย่างอิสระเอาผม cooling air cooling air ก็ทำงาน ไม่ได้ interlock นะครับ หมายถึงกด cooling air ก็ได้ จะไปเปิด ยู วี เลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นระบบ process เนี่ยเราเปิดไปเปิด lamp เลย ยู วี เลยไม่ได้ จะต้องเปิด cooling air ก่อนนะครับ จะไปเปิดปั๊มทีเดียวก็ไม่ได้ ยู วี lamp ต้องติดก่อนนะครับ แต่สำหรับ manual switch จะกดปุ่มไหนก็กดกด feed pump feed pump ก็ทำงาน กดกด cooling air cooling air ก็ทำงาน แต่ผมขอปิดไปก่อนเพราะว่าเสียงมันดังนะครับ อยากจะเปิดวาล์วนมก็กดวาล์วนมวาล์วนมก็จะทำงานนะครับ จะไปเปิดวาล์วกรดวาล์วกรดก็ทำงาน แต่การเปิดวาล์วนมวาล์วกรดวาล์วด่างเนี่ยเปิดได้วาล์วเดียว ไม่งั้นแล้วเพราะมันเป็นท่อเดียวไม่งั้นแล้วกรดกระด่างหรือนมมันจะผสมกันรีไซเคิลรีไซเคิลกด Drain หรือ Product Three-way valve ก็จะทำงาน อันนี้เปิด ยู วี อยู่หลอด ยู วี ก็จะติดนะครับแล้วเราปลดมาเป็น Recycle Three-way valve ก็จะเปลี่ยนมาเป็น Recycle นะครับ แล้วเราปิดขณะนี้ปิดปั๊ม ปิดหลอด ยู วี อ่ะอันนี้ปิดได้อย่างอิสระ แล้วถ้าจะปิด manual switch นี้ต้องมา stop แล้วมันก็จะมา confirm yes ฉันจะปิดฟังก์ชันที่เป็น manual switch และนะครับ แล้วถ้าเป็น ซี ไอ พี ก็เหมือนกันก็จะมากดว่าเอ่อ ซี ไอ พี แบบ manual นะครับ ถ้าเป็น manual ไม่ต้องกด Auto Start manual ก็จะไปกด Cooling Air กด ยู วี นะครับ กด Milk Flushing เนี่ยนะครับ มันก็จะ flush นมทิ้ง ล้างด้วยเบสล้างด้วยกรดไปตามขั้นตอนนะครับ ตามขั้นตอน เดี๋ยวผมขอปิด Cooling Air ก่อนนะครับ อันนี้ก็ถ้าเป็น ซี ไอ พี Auto ก็กด ซี ไอ พี Auto นะครับอ๋อต้องต้องปิดนี้ก่อนนะครับ ต้องปิดระบบก่อนนะครับ แล้วก็มาเปิด เปิด Auto นะครับ Auto แต่พอกดเลือก Auto แล้วนี่ต้องมากด Auto Start ว่าเราจะ Start แบบ Auto นะครับ Start Auto กับ Cooling Air ก็ทำงานหลอด ยู วี ทำงาน คือการล้างเนี่ยมันต้องเริ่มต้นด้วย Milk Flushing ก็คือ Flushing น้ำนมที่อยู่ในระบบทิ้งไปก่อน โดยใช้น้ำเป็นตัวไล่นะครับอันนี้แล้วจากนั้นเมื่อไล่เสร็จปุ๊บก็มาเกิด base cleaning agent ที่เป็น base ล้างแล้วก็ flush base ทิ้ง ใช้ cleaning agent ที่เป็น acid แล้วก็ flush acid ทิ้ง แล้วก็ล้างด้วยน้ำอีกที อันนี้ก็เป็นระบบการทำงานของ ซี ไอ พี ถ้าต้องการหยุดก็เหมือนกันกดนี่ แล้วก็ confirm ว่าฉันต้องการจะหยุดระบบนะครับ อันนี้ก็เป็น พี ตัวนี้เป็น Recorder ซึ่งจะเก็บข้อมูล ทั้ง แปด รายการเนี่ยแปด channel นะครับ ทั้ง แปด รายการเนี่ยว่าในวันนั้น operate หลอดติดไม่ติด หลอดติดกี่หลอดนะครับ อุณหภูมิเท่าไหร่ อุณหภูมิหลังจากผ่านหลอด ยู วี แล้วนะครับ ว่ามันร้อนเกินไปไหมนะครับ ก็จะมีบันทึก flow rate เท่าไหร่ ก็จะมีบันทึกไว้ด้วยนะครับ